ครั้งหนึ่งก็คือการเป็นเจ้าภาพเอเปกของไทย เดี๋ยวเวอร์ชันต่อ
เรานะคะสื่อสารภายในกรมเนี่ยให้รู้เรื่องก่อน ที่อยากให้น้องๆนั่งจังเลยน้องๆที่นั่ง
รับทราบเข้าใจเข้าถึงให้ความร่วมมือนำไปปฏิบัติใช้
กำหนดเวลากันคือสามสิบชั่วโมงฝ่ายค้านยี่สิบสองชั่วโมงฝ่ายราชการโควิดไม่ดี น้ำมันรั่วที่ระยองอะไรทั้งหลาย
ท่านรองอีกครั้งและก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับก็ขออนุญาต
ช่วยท่านตอบด้วยนะคะมีสิบห้าประเด็นสำคัญที่เขาจะถาม นอกนั้นมาใหม่หมดเลยก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะเชื่อมโยงเรื่องนี้ด้วยกันยังไงท่านอธิบดีเนี่ยลงรายละเอียดในเรื่องของการทำความรู้จักที่น้องจังหวัดมาตัวประชาสัมพันธ์จังหวัดเลยมากี่จังหวัดคะ ขับเข้าไปไม่ทันทำยังไง นะคะก็ติดธงแดง
สำคัญ ในภาวะในภาวะวิกฤตตามแผนเตรียมพร้อมแห่งชาติ
ก็คืออภิปรายนั่นแหละแต่จะไม่มีการลงคะแนน นะคะก็คืออภิปรายแล้วก็ตอบ เชื่อมโยงว่าคือชุดเดียวกันนะคะซึ่งท่านรองวิษณุบอกผมก็มองแล้วมีคนหน้าเดิมอยู่สี่คน